ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้นำประชาชนตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์ 47 รูป เฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระบรมราชินีค่ะ เช้าวันนี้ 3 มิถุนายนที่บริเวณลานอนุสาวรีย์ท้าวสุรนารี นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้นำข้าราชการ หัวหน้าส่วนราชการ ศาล ทหาร ตำรวจ และประชาชนชาวจังหวัดนครราชสีมา ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน 48 รูป โดยมีพระเทพศรีมาภรณ์เจ้าคณะจังหวัดนครราชสีมานำคณะพระภิกษุสงฆ์ร่วมรับบิณฑบาตเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์พระบรมราชินี ทรงพระเจริญพระชนมพรรษา 47 พรรษา ในวันที่ 3 มิถุนายน 2568 เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสมหามงคลนี้ โดยในช่วงบ่ายจังหวัดนครราชสีมายังได้กำหนดจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชพระพุทธรูปประจำจังหวัดเฉลิมพระเกียรติที่วัดพระนารายณ์มหาราชวรวิหาร และในช่วงเย็นกำหนดให้จัดพิธีถวายราชสักการะถวายราชสดุดีณบริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดนครราชสีมาอีกด้วยค่ะ